พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ สวดแล้วร่ำรวย คิดอะไรสำเร็จผล ป้องกันภัยทั้งปวง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำพระคาถาศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งพระคาถานะครับ พระคาถานี้เนี่ยเป็นพระคาถาของท่านหลวงปู่วรพรตวิธาน วัดจุมพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถ้าใครเป็นคนแถวนั้นก็คงจะรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะครับ พระคาถาของท่านเนี่ย เป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ หลวงปู่ท่านเคยบอกไว้นะครับ ถ้าศิษย์คนไหนนะครับ ได้ท่องพระคาถาของท่านเนี่ยปรารถนาสิ่งใด ก็ สำลิดผลนะครับ แล้วก็ใครอยากได้เงินก็ได้เงิน อยากได้ทองก็ได้ทองนะครับ อยากมีหน้าที่การงานที่ดี ก็จะ มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยป้องกันภัยพิบัติ อุบัติเหตุ การตายโหง การสิ่งไม่ดี การชั่วร้ายได้อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่า พุทธคุณเนี่ย แทบจะครอบจักรวาลกันเลยทีเดียวนะครับ ก็พระคาถานี้เนี่ย ใครที่จะสวดนะครับ แนะนำง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณปรารถนาอะไรเนี่ยก็ให้คุณทำในสิ่งนั้น ก่อนนะครับ ก็คืออย่างบางคนเนี่ยอยากได้เงินถูกไหมเราก็ต้อง วางแผนลงทุนค้าขายหรือไม่ก็ทำงานนะครับ ก็คือไม่หวังโชคลาภเรื่องหวยอย่างเดียวนะครับเราอาจจะไม่ได้หวังเรื่องหวยอย่างเดียวนะครับ เราต้อง ทำเหตุของ ผลที่เราต้องการให้ดีก่อนนะครับ เราอยากเติบโตในหน้าที่การงานนะครับ เราก็ต้องตั้งใจทำงานให้ดีก่อน ไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครไม่ เล่น ทางไม่ดีกับคนอื่นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเราต้องทำเหตุให้ดีนะครับ แล้วสวดคาถานี้เสริมเข้าไปในดวงชะตาของเราเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสมความปรารถนาเร็วยิ่งขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยจะบอกว่าถ้าไม่ทำงานสวดมนต์อย่างเดียวจะรวยได้ไงก็ถูกนะครับพูดอย่างนี้ก็ถูกนะครับ บางคนเนี่ยถ้าไม่ตั้งใจทำงานจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไงพูดนี้ก็ถูกอีกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปรารถนาสิ่งใดแล้วเนี่ยให้เราทำเหตุของสิ่งนั้นๆให้ดีก่อนนะครับ มนต์เป็นเพียงตัวช่วยนะครับ ให้เราเนี่ยพ้นจากอุปสรรค ให้เราพ้นจากคนไม่ดีสิ่งไม่ดี แล้วก็ภัยทั้งหลายเท่านั้นเองนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยเจอกับสิ่งดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาว่างั้นนะครับ ก็ วิธีสวดก็ให้ตั้งนะโม3จบก่อนนะครับนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดา แล้วก็คุณครูบาอาจารย์สักครู่นะครับ แล้วก็ระลึกถึงหลวงปู่วรพจน์สักครู่นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้สวดคาถาดังต่อไปนี้นะครับ จัตตาโล นะวะโม ทะเวจติ นิปปัญจติ สัตตาตา อัฏฐเอโก ภะโวโสถี จัตตาโล นะวะโม ทะเวจติ นิปปัญจติ สัตตาตา อัฏฐเอโก ภะโวโสถี จัตตาโล นะวะโม ทะเวจติ นิปปัญจติ สัตตาตา อัฏฐเอโก ภะโวโสถี จากนั้นเนี่ยก็อธิษฐานนะครับ ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ร่ำรวย มีหน้าที่การงานที่ดี ประสบความสำเร็จในชีวิต ปรารถนาสิ่งใด จงสัมฤทธิ์ผลเถิด พ้นจากภัยทั้งหลายทั้งปวง พ้นจากการตายโหงทั้งปวง สิ่งไม่ดีทั้งหลาย จงสาบสูญให้หมดสิ้นไป ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ตั้งแต่บัดนี้ ตราบสู่นิพพานเทอญ สาธุ นะครับก็สวดพระคาถานี้นะครับ พยายามสวดเรื่อยๆนะครับ บางคนเนี่ยจะสวดก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้นะครับ หรือบางคนจะสวดในใจก็ได้เหมือนกันนะครับ การสวดคาถาผมก็พยายามแนะนำตลอดนะว่าให้สวดด้วยอารมณ์ที่สงบนะครับ พยายามลดการปรุงแต่งของจิตใจให้มากที่สุดนะ เพราะว่าถ้าคุณสวดด้วยอารมณ์ที่สงบสบาย รับรองว่าจะไม่มีสิ่งใดนะครับ มาทำอะไรคุณได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองสวดนะครับ สวดเสร็จเนี่ยการอธิษฐานถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ เพราะว่าที่ผมศึกษามานะ ก็คือการอธิษฐานเนี่ยเหมือนกับการ ทำให้บุญนะรวมตัวแล้วก็ทำให้เราสมความปรารถนาได้เร็วมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ลองดูนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่เชื่อ ถ้าเราไม่เห็นผลเราจะไม่เชื่อเลยนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะ อย่างที่เขาบอกอะปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ ก็คือผู้รู้ผู้ศึกษาผู้ปฏิบัติเนี่ยจะเห็นผลได้ด้วยตัวเองนะครับ และแต่ละคนเนี่ยจะเห็นผลก็ไม่เท่ากันนะครับ บางคนสร้างบุญบารมีมาต่างกันนะครับ ก็ระยะเวลาการเห็นผลก็ไม่เท่ากัน หน้าที่การงานของทุกคนนะครับ ที่มาดูคลิปนี้ก็คงจะต่างกันนะครับ เพราะว่าบางงานเนี่ยบางช่วงเป็นช่วงขาขึ้น บางช่วงเป็นช่วงขาลงนะครับ ก็แตกต่างกันนะครับ แต่ขอให้คุณตั้งใจแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ